อ่า
ปิมปิม จุดห้า ขนาด
เป็นไงคุณออสเมื่อกี้ลองปั่น วนเล่นในหมู่บ้านดู
ใช่ครับ
feel เป็นไงบ้าง ปั่นสนุกนะ
ก็ สนุกแล้วก็เบา
อ่าฮะแล้วก็ อ่าเรื่องของความลื่นของตัวรถเนาะ มาวันนี้ก็คือจะมารีวิวตัว Backer รุ่นอะไรนะคุณออส
E-Cosmo ครับ
E Cosmo
อ่า ซีไนน์
ก็จะ ก็จะเป็นสเปคตัวใหม่จากตัวแบรนด์ Backer
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆ Backer เราก็ทำออกมารถพับออกมาแล้วนะสองรุ่นเนาะ
ครับ
ก็จะมีตัว เค สองร้อย
สองร้อย
แล้วก็อีกตัวเป็น
กับ แซด สี่
แซด สี่ ซี สี่
อ่า
อ่ะฮะตัวนั้นจะขายดีกันเลย
ก็ถือว่าลูกค้าถามหากันมาเยอะ
ก็ อ่ะ ได้ได้รับการตอบรับเยอะเนาะในตัวรถพับในของแบรนด์
ครับ
Backer คราวนี้วันนี้เรามีโมเดลใหม่ มารีวิวมานำเสนอ ก็ จะเป็น ตัวขนาดล้อที่จะเป็นขนาดล้อสี่
ห้าหนึ่งตัวนี้
สี่ห้าหนึ่ง
ตัวนี้เดี๋ยว
ความต่างของสี่ห้าหนึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราเพิ่มให้ ว่าว่ามันมีอะไรต่าง ก็คุณ
เดี๋ยวมาดูเรื่องตัวเฟรมก่อน
สปอ่าสเปคกับตัวเฟรมเนาะคุณออส
สังเกตเลยว่าตัวสีตัวนี้
อือฮึ
เป็นสีแดงที่ทำออกมาแบบเมทัลลิกสวยมากเลยครับตัวนี้ คือว่า เนื้อสีที่ให้มานี่ก็คือแบบ เกรดเดียวกับสีรถยนต์เลย
มันจะมีความเงางามของสีนะของเม็ดสี
พร้อมกับเฟรม ใช่ ถือว่าสวยงามครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามสีก็คือจะมีสีแดง
ฮะ
สีดำแดงแล้วก็สีสีเทา
ตัวโน้นจะเรียกเป็นสีเทาใช่ไหมคุณออสสีสว่างเลยนะ
อ่า แต่ว่าเป็นสีเทาอีกอีกอีกเฉดหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็เพิ่มความเขาเรียกว่าแหวกแนวของสไตล์เพิ่มขึ้นมา
ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามสี
ครับผม
ครับ
ตัวเฟรมก็เป็น Top Aluminium พร้อมกับเดี๋ยวพี่บุ๊คได้ตัวชุด
อ่าฮะก็ ก็เอาตัวเฟรมแล้วก็ชุดบานพับก่อนนะคุณออสชุดบานบานพับก็จะเป็นอ่างานที่ปรับระดับตรงคอได้
ครับ
ปรับหาองศาได้เยอะ พร้อมกับตัว ด้านบนที่ไว้ใช้ปรับตำแหน่งของ
ชิปองศา shifter
อ่า shifter กับมือเบรกที่มันให้ balance กับตัวเราใน feel ที่เราชอบ
ก็ถือว่าทำออกมาได้แข็งแรงแล้วก็
ครับ ทำอ่าบานพับบานพับได้แน่นหนาครับ จุดต่อมาก็จะเป็นจุดสำคัญ ก็คือตรงตรงช่วงของการพับคอตรงนี้
อ่าฮะ
ส่วนสำคัญของมันคือหลักๆเลยก็คือความแข็งแรงของของอุปกรณ์
การ control รถ
ครับโดยเฉพาะถ้ายิ่งเป็นรถพับเนี่ยคุณน็อตต้องต้องหนาแน่นมากและก็ใช้ไปนานๆจะต้องไม่มีอาการของการคลอนหรือว่าโยกเยกโยกเยกื
อ มครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานออกมาเลยว่าให้ความสำคัญพร้อมกับชุดถ้วยคอที่เป็น แบริ่งที่ใหญ่ขึ้น
อ่าครับ
เน้นเน้นความแข็งแรงไว้ก่อน
ทนทาน
ครับความทนทานในตัวสเปคของเขาพร้อมกับตัวหลักอานก็ปรับขึ้นลงได้ง่าย ครับ มันจะปรับระดับปรับระดับของของความสูงของเบาะ แล้วก็ balance ตรงแฮนด์ได้ง่ายในเซ็ตตามสไตล์ของรถพับ แล้วจุดที่อยากนำเสนออีกจุดก็คือตรงบานพับตรงนี้
ตรงช่วงเฟรม
ครับตรงช่วงเฟรม ตรงนี้สำคัญมากเหมือนกันครับคุณออส รถพับที่ทำออกมาจุดเนี้ยสองจุด ให้ให้รายละเอียดในในเรื่องของ feel การปั่นสำคัญมาก ถ้าใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วเกิดโยกแยกโยกแยกนะคุณออสมันจะปั่นไม่สนุกแล้ว
จะมีความย้วยมีความโยกคอนเนาะ
นะฮะ แล้วแล้วที่สำคัญออสก็คือตัวเฟรมเขามีการรับประกันถึงสิบปีนะ
ใช่ครับตัวนี้
สิบปีเต็มเลยกล้ากล้าที่จะรับประกัน งานงานรายละเอียดของพวกตรงนี้ คราวนี้ก็มาดูเรื่องของสเปคที่เขาให้มากับรถคันนี้อ่าคุณออส
อ่าครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมขอเสริมไปตรงนี้นิดนึงเขาเรียกว่า อ่าจมูกที่ติดกลับมา
อ๋ออ่าฮะตรงนี้มันจะเป็นอ่าที่ไว้เสียบกระเป๋าอีกทีหนึ่ง โดยโดยโดยปกติแล้วส่วนใหญ่หลายๆแบรนด์จะไม่ได้แถมตัวนี้มาให้ ก็คือมันจะไปซื้อเพิ่มพร้อมกับอุปกรณ์ของตัวกระเป๋า
ครับผม
แต่ทาง Backer เขาแถมมาให้เลย
ก็คือครบเซต
ก็ ขับเหลือแค่เซตตัวกระเป๋าเข้ามากดล็อกกับตัวเซตล็อกของมัน
พร้อมใช้งาน ครับผม
ตัวนี้ก็ติดตั้งมาให้แล้ว
อ่าแต่ตัวสเปคนะครับตัวนี้จะใช้ชุดขับเคลื่อนคือตัวตีนผีเนี่ยจะใช้เป็นของตัว Sora นะฮะ Shimano Sora
ครับ
ก็เป็น
เก้า speed
เก้า speed กับข้างหน้าอีกสองใบก็เป็นรวมกันคือเป็นสิบแปด
ครับผม อ่า
speed ตัวนี้ แล้วก็ตัวจานหน้าที่เห็นก็คือจะเป็นอของ Prowheel ครับตัวนี้เป็นกะโหลกกวงมาเลย
อ่าฮะให้ไปให้เป็นกระโหลกกวงมา ก็จะได้เรื่องของความลื่นแล้วก็น้ำหนักที่เบากว่า
น้ำมันกว่า
แล้วก็ การ maintenance ดูแลรักษาง่ายกว่าพวกกระโหลกเหลี่ยมที่ใช้ไปนานๆอาจจะเจอปัญหาเรื่องของการติด
ใช่ครับ เดี๋ยวใครจะเปลี่ยนเป็นแบริ่ง
ติดขัด อ่าฮะอ่าอัปเกรดเป็นเซรามิกก็ง่าย
ไอเซ
ตรงตรงจุดนี้สำคัญด้วย ครับขนขนาดใบจานนะคุณออสที่เขาให้มา
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะให้เป็นก็คือใบใหญ่จะเป็นห้าสิบสามฟันแล้วก็ใบเล็กอยู่ที่สามสิบเก้าฟันนะฮะ
ครับสเปคเฟืองหลังครับ
สเปคเฟืองหลังจะอยู่ที่ตัวนี้สิบเอ็ดคูณสามสิบครับเก้า speed
เก้า speed สิบเอ็ด สามสิบ พร้อมกับอ่าดุมแบริ่ง
ดุมแบริ่งครับตัวนี้
ครับตัวตัวแบริ่งที่ให้มา อยู่ในเกณฑ์ลื่นๆเลยฮะพร้อมกับเสียงของโม่ที่เพราะ
ขอบสูงนะครับตัวนี้ขอบสูงอยู่ที่สี่สิบก็เป็นขอบแต่งมาเลย ให้ feel ในการแบบว่า เป็นรถพับแบบ racing หน่อย
อ่าฮะ ถ้าถ้าเอาไปต่อยอดของการแต่งเพิ่มน่ะมันจะง่ายแล้ว
อืม
ตัวโจทย์และโครงสร้างของเขามาเพราะอย่างตัวตำแหน่งอ่าองศาของตัวสับจานก็ทำมาได้ smooth ได้ balance ได้ได้เข้าองศาของของตัว ที่จะใช้งานกับตัวสับสับเปลี่ยนจาน
ครับผมตัวนี้
ตัวองศาเขาติดตั้งมา
สับจานจะเป็นของ LT-Woo RS นะครับก็แบบเป็น สับจานสับสองฟัน ก็ถือว่า ให้ชุดเกียร์กับตัวสเปคแล้วก็น้ำหนัก
อือฮึ น้ำหนักคุณน็อต
น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสองจุดสาม เท่านั้นครับ บวกลบนิดหน่อยก็ถือว่าเบามาก
ครับ น้ำหนักไม่เยอะ กับรถสเปคขนาดก็สี่ สี่ห้าหนึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ของพวกล้อ ยี่สิบ นิ้วนะ แต่ว่ามันจะเป็นสเปคล้อ
ครับ
สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง อีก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 สเปคหนึ่งก็คือขอบขอบ center ของล้อจะใหญ่กว่าขึ้นมาอีกนิดนึง
แล้วก็
ก็จะช่วยในเรื่องของเรื่องของการทำความเร็ว ตัวนี้ก็จะมา support racing ซิ่งซิ่งหน่อย แต่งซิ่งแต่งอ่าโจทย์ของพวก
อ่า
touring ก็ได้ ถ้าชอบปั่นทางไกลยาวๆอย่างเงี้ย
ยาว
ตัวรถพับตรงนี้เขาทำออกมา perfect perfect เมื่อกี้ที่เราปั่น test กันมา ตัวตัวทั้งสามคันเนี่ยมันเป็นรถที่เราแกะกล่อง
ใช่ครับ
แกะกล่องแล้วก็เอามาปั่นเลย
ปั่นเลยไม่ต้อง
เติมเติมลมอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมคุณเราเติมลมอย่างเดียว แล้วก็ feel feel ทั้งหมดเรายังไม่ได้มีการไปปรับแต่งหรือว่าแก้ไขอะไรมัน
ยังไม่ชุด
อ่ะฮะ ก็เลยมาเอามาลองปั่นกันดูนี่ถือว่า smooth ถือว่าโอเคเลย ทั้งระบบเกียร์แล้วก็การ control รถง่าย
ครับผม
มันมันไม่วอกแวก จากจากที่ feel ที่ปั่นมาเมื่อกี้
แล้วก็ไล่ตัวหนึ่งก็คือตัวดิสน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะให้เป็นดิสน้ำมันมาเลย
อ่าฮะ
ของอ่า Tektro ก็คือว่าเรื่องประสิทธิภาพในการ
ห้ามล้อ
ถือว่าใช้งานได้ดีครับตัวนี้
อ่าฮะเสถียรตามแบรนด์ของอุปกรณ์อยู่แล้วเนาะก็มีอยู่กับรถติดตั้งกับ
ครับ
อ่าจักรยานมาเยอะแล้วไอตัวเบรกตัวนี้
ก็ถือว่าสเปคตัวนี้ให้มาแน่น
อือฮึ
กับราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ราคาไม่ถึงหมื่น พร้อมกับชุดเกียร์ของ Shimano ดิสน้ำมัน
ครับ
ล้อแบริ่ง
คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองพับให้ดู
อ่า
ลองลองพับดูว่ามันจะเหลือขนาดสักเท่าไหร่ แล้วก็ยากง่ายไหมกับการพับเจ้าตัวพับตัวใหม่ของ Backer เนี่ย
ครับผม
ก็เริ่มแรกเลยก็ปรับองศาของของแฮนด์ก่อน เอาตำแหน่งของ shifter หรือว่ามือเบรกอะตั้งฉากขึ้น ตั้งตั้งตั้งฉากไว้แล้วเราล็อกเลย เสร็จแล้วดึงระยะของการปรับไอ้แฮนด์ตรงนี้การยกแฮนด์ตรงนี้ให้ให้ดึงขึ้นสุดตึงสายพอดีฮะ
ครับ
จะได้ feel ประมาณเนี้ยตึงตึงสาย
อืม
แล้วตามมาด้วยการปลดตัว safe ตัวบานพับล็อกก่อน แล้วก็ดึงพับล็อกลงได้เลย เราจะพับโค้งเข้าไปแนบอยู่กับล้อหน้า จะได้ feel ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็จุดที่สองลดหลักอาน พอลดหลักอานลงไปให้สุดเนี่ยมันมันจะกลับกลายทำหน้าที่เป็น stand เป็นขาตั้งได้
อืม ครับ
แล้วก็จุดต่อมาก็คือเปิดตัว safe ตัวพับล็อกตรงกลางของกลางเฟรมก่อน เปิดตัว safe มันขึ้น แล้วก็ผลักดึงออกได้เลยฮะ โค้งเข้าหาตัว เหมือนจะไม่พอดีเลยคุณน็อตเหมือนผมเลื่อนลงไม่สุด อ๋อ ติดสายปุ๊บ ต้องปรับตัวนี้ลงอีกนิดนึง อ่าถ้าถ้าตัวของของที่เขาให้มาในในรุ่นนี้เขาจะมีตัวแม่เหล็ก ตัวแม่เหล็กที่ที่ให้มาเพื่อให้เวลาเราพับ ชิ้นงานประกบเข้าเนี่ยเวลาเราเคลื่อนย้ายหรือเวลาเรายกมันจะได้ไม่แยกออกจากกันอ่ะฮะ
อ่า
ก็จะให้ตัวแม่เหล็กตรงนี้มาไว้ด้วยเนี่ยครับล้อแบริ่งลื่นๆหนึ่งคันพับเสร็จเหลือแค่นี้อ๋อเหลือบันไดด้วยบันไดพับล็อกก็กด กดเข้าแล้วพับได้เลย
อืม
เนี่ยฮะ feel feel หนึ่งคัน กับ
ก็ถือว่า
อ่ะฮะ น้ำหนักไม่เยอะ
สำหรับ
แล้ว
ครับ
แล้วถ้าจะเอาใช้งานใช่ไหมครับคุณน็อต ก็ดึง ทางออกได้เลย ปลดล็อกเฟรมตรงกลาง ยกแฮนด์ขึ้น
จริงๆมันก็ไม่กี่ขั้นตอนเนาะฮะนิดเดียว
แล้วก็ ใช่ครับมัน มันพับเก็บง่ายแล้วก็กางออกมาใช้งานง่าย ปรับองศาแฮนด์อีกนิดนึง บันไดกางออกแล้วก็ ดึงระยะของเบาะ ใกล้เคียง balance กับที่เราจะปั่น ก็เนี่ยฮะพร้อมปั่นแล้ว หนึ่งคัน เป็นไงคุณอ๊อฟ
ก็ถือว่าใช้เวลาไม่ไม่ถึงไม่กี่วิ
อ่าฮะ
ก็เรียบร้อยสำหรับเจ้าตัว ECOSMO นะครับตัว
ECOSMO
อ่า
ที่เป็นคันสเปค สิบแปด speed เนาะคุณอ๊อฟ มีอะไรเพิ่มเติมอีกคุณอ๊อฟเดี๋ยวจะได้ไปปั่นต่อ
สำหรับตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่าเดี๋ยวเรื่องดูเรื่องยางเรื่องยางนิดนึงตัวยางตัวนี้จะเป็นยางของ
อ่าฮะ
ซี เอส ที นะครับ สเปคที่ให้มาคือจะเป็นขนาด ยี่สิบคูณหนึ่งทับสามทับแปด จะเป็น
ก็หรือคือเขาเรียกกัน ในใน สเปคของจักรยานก็จะเรียกขนาดยาง
อ่า
สี่ห้าหนึ่ง ล้อ สี่ห้าหนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่า
คือมันจะเล็กกว่าเล็กกว่าไอ้หน้ายางอ่ะมันจะเล็กกว่าพวก สี่ศูนย์หก ทั่วไปของ ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้หน้าหน้าหน้ายางมันจะเล็กแต่ว่าตัว center ตัววงล้อมันจะ ดูใหญ่กว่าครับมันแต่แต่เราจะเรียก
มากกว่า
ยี่สิบ นิ้วเหมือนกัน
อ่าจะมีสองแบบ
อ่าแต่ว่ามันจะมีสเปคซ้อนระหว่าง สี่ห้าหนึ่ง กับ สี่ศูนย์หก
สี่สิบ ครับผม
ถ้า สี่ศูนย์หก มันจะเป็นตัวขอบล้อมันจะเล็กกว่านี้อีกหน่อยนึงแต่หน้ายางมันจะปรับเปลี่ยนได้ได้หลายขนาด
อ่าฮะ
แต่ feel ถามว่าตัวไหนมันโอเคกว่ากัน มันได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ feel ที่คนชอบเอาไปแต่ง เนาะ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มอีกไหมคุณออส
ก็ถือว่าครบถ้วนครับกับเจ้าตัวนี้
นะฮะ
เดี๋ยวย้ำราคาอีกทีนึงราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ก็ เดี๋ยวเรามีสินค้าตัวใหม่เดี๋ยวเรามารีวิวเพิ่ม
อ่าฮะ
แล้วก็ฝากไว้
ใครที่มีเขาเรียกความคิดเห็นหรือว่าเสนอแนะนะครับสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ของทางช่องเราได้
ด้วย อือฮึ ครับมานำเสนอมาแลกเปลี่ยนโจทย์รายละเอียดของพวกรถพับกัน
อ่า ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปปั่น
ไว้อ่าไว้ไว้มีตัวใหม่มาเดี๋ยวเรามารีวิวเพิ่ม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ